อาจารย์
ฮะ
ช่วยอาจารย์กดสกอร์ด้วยนะ
อุ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอคะ <laughs> จะส่งใจไปช่วยแล้วกันนะ เดี๋ยว test test ได้ยินไหมคะทุกคนได้ยินไหมได้ยินเสียงแอปชัดไหม ใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทัพเทคบอลทีมชาติไทยด้วยนะคะ สู่ศึกเทคบอลทัวร์แบงคอกนะคะสองพันยี่สิบห้า วันนี้จะเป็นการแข่งขันในประเภทคู่ชายทั้งหมดเลยนะคะแข่งเป็นรอบแรกนะคะเจอกันในสายรอบแบ่งสายนะคะ แล้วก็มีทั้งหมดสี่สายนะคะสายละห้าทีมนะคะเพราะฉะนั้นก็คือใครเป็นที่หนึ่งที่สองในสายนะคะจะเข้ารอบแปดทีมทันทีเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะแข่งเยอะนะคะน่าจะแข่งทีมละประมาณสี่ครั้งนะคะ ส่วนพรุ่งนี้นะคะจะเป็นการแข่งขันในประเภทคู่ผสมนะคะก่อนแล้วก็ตามด้วยประเภทคู่หญิงค่ะโดยคู่ผสมนะคะจะมีแข่งในรอบสิบหกทีมด้วยนะคะ แต่ว่าคู่หญิงจะมี จะจะถ้าเป็นที่หนึ่งที่สองในสายจะเข้ารอบแปดเลยนะคะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะต่อไปนะคะจะเป็นการแข่งขันนะคะในประเภทคู่ชายนะคะระหว่างทีมชาติไทยนะคะเสื้อสีแดงนะคะเล่นโดยโตโน่นะคะกับ พี่หลีนะคะพบกับพม่านะคะในเซตที่หนึ่งนะคะไทยเสิร์ฟก่อน ลูกแรก พี่หลีเสิร์ฟดีนะคะขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ค่ะ คนได้ยินเสียงแอดชัดไหมคะ ขัด โอ้โหลูกนี้พม่าเตะดีนะคะเป็นแต้มของพม่านะคะเตะข้ามป้ายไปเลยนะคะแต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งเท่ากันค่ะ
อะไรนะ มันไม่ดำไปมากกว่านี้แล้วนะ
โอ้ให้พูดใหม่พี่หนูว่าน่าจะดำอยู่นะ
อย่างนี้แหละ
มันมันน่าจะดำอยู่นะถ้าถ้าอยู่สามวันน่าจะดำอยู่นะ พี่กิมอยู่ถึงวันสุดท้ายเลยไหมคะ หนูว่าน่าจะดำแหละ ใช่ โอ้โห พม่าเตะดีนะคะ แต้มตอนนี้ที่หนึ่งต่อสองค่ะไทยหนึ่งพม่าสองค่ะ ยืนเตะแต่ก็เตะแรงนะคะเตะข้ามป้ายเลยนะคะ พี่หลีเสิร์ฟแต้มสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเสิร์ฟนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เสิร์ฟลูกที่สองนะคะของไทย เพราะว่าจับหนึ่งสอง ยืนปาดเบาๆเปิดหลังเท้าชงหัวมายังรับได้อยู่ หัว โอ้โหลูกนี้พี่โน่หยอดกินเบาๆนะคะเป็น point ของไทยค่ะ
แบบอหย่างวะ แบบจังหวะอหย่างวะ
เออนี่แหละจังหวะอย่างนี้แหละ
แต่แบบได้แค่
เปลี่ยนเสิร์ฟนะคะตอนนี้พม่าเสิร์ฟนะคะสองเท่ากันค่ะ เสิร์ฟลูกแรกติดเน็ตไปต้องเสิร์ฟลูกที่สองนะคะ โอ้ปาดลง ลงเข้ามาแก้หัวเข้ามาก่อน นี่แหละจังหวะของเรา อือหือ ลูกนี้ต้องยอมเขาเลยนะเขาจับร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเตะทีหนึ่งข้ามป้ายไปเลยนะคะเป็น point ของ พม่านะคะ แต้มตอนนี้พม่านำไปแล้วสามสองค่ะ ในประเภทคู่หญิงกับประเภทคู่ชายนะคะการเปลี่ยนเสิร์ฟนะคะยังเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นใครที่เสิร์ฟเสร็จแล้วนะคะต้องหมุนออกมารับนะคะ เช่นตอนนี้นะคะฝั่งพม่า รองเท้าเขียวเสิร์ฟใช่ไหมถ้าเสิร์ฟครบแต้มเสร็จแล้วก็คือต้องเปลี่ยนออกมารับนะคะให้คนรองเท้าสี ฟ้าไปรับนะคะแต่ถ้าเป็นคู่ผสมนะคะถ้าผู้หญิงเสิร์ฟผู้หญิงรับผู้ชายเสิร์ฟผู้ชายรับค่ะ อือหือลูกนี้เป็นมันครูดตัวแล้วนะคะถ้าในประเภทคู่นะคะถ้าครูดแล้ว ก็คือเสียเลยนะคะเพราะว่าอีกคนหนึ่งวิ่งไปแก้ไม่ทันนะคะแต่ถ้าเป็นประเภทเดี่ยวครูดแล้วไปเลยได้นะคะ ตอนนี้พม่านำที่สี่สองค่ะ เสิร์ฟดีเปิดได้ชงเข้ามาปาด อือแต้มนี้ too many touch นะคะเป็นแต้มของ ฝั่งพม่าค่ะแต้มตอนนี้ห้าต่อสองค่ะ เสิร์ฟดีเสิร์ฟโอ้โห พม่าเสิร์ฟดีมากเลยนะคะ ทุกคนช่วยกันแชร์นะคะแชร์ไปแล้วก็ช่วยกันมาเชียร์นะคะว่าไทยเจอพม่าคู่นี้ดีมากเลยนะแต้มตอนนี้เป็นเสิร์ฟแล้วนะคะแต้มอยู่ที่สองต่อหกไทยสองนะคะก็ sorry ไทยสองพม่าหกค่ะ ลูกนี้ติดเน็ตเป็นหัวนิดเป็นนิดนึงนะคะ ลองเสิร์ฟลูกที่สองนะคะ ของไทย ดีโนเสิร์ฟ หนึ่งสอง ลูกนี้ล้นแล้วนะคะ เป็น point ของไทยนะคะ แต้มตอนนี้สามต่อหกค่ะ ดีโนจะเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟดีแต่โดนปลายเน็ตอีกแล้วนะคะ โดนเน็ตช่วงหลัง ลูกเสิร์ฟหน้าผากสวรรค์ทำงาน โอ้โห ไม่ทำงานเลยหน้าผากสวรรค์ฉัน พี่โนเขามีท่าเสิร์ฟนะคะลูกสองเขาเป็นหน้าผากสวรรค์นะแต่เมื่อกี้ไม่ทำงานนะติดเน็ตไปเป็น double fault เป็น point ของฝั่งพม่านะแต้มตอนนี้สามเจ็ด เสิร์ฟดี เน็ตเปล่า แต้มมาก่อน โอ้โหลูกนี้โหม่งออกไปเองนะคะเป็น point ของฝั่งพม่านะคะ พม่าเริ่มเล่นเก่งแล้วใช่ค่ะพม่ามาดีนะคะถ้าถ้าแอดมองแอดว่าพม่ามาดีเลยนะคะเพราะว่าเพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นานนะคะเล่นได้ขนาดนี้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ไทยสามพม่าแปดค่ะ คนปืนน่าจะเหนียวกว่าไทยดูจากเขาเล่นตะกร้อ พอๆกันค่ะพอๆกันเขาก็เล่นดีเราก็เล่นดีค่ะ แต่ว่าดีคนละแบบนะคะแล้วแต่จังหวะนะคะ เสิร์ฟลูกสองนะคะเสิร์ฟเข่าไกลมาก มาจับซ้ายชงขวา โอ้โห นึกจะเสียก็เสียเองง่ายๆเลยนะคะ เป็น point ของฝั่งไทยนะคะ ตอนนี้เป็นเสิร์ฟนะคะพม่าจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะแต้มตอนนี้อยู่ที่แปดสี่ค่ะ หน้าจอมืดมากเพราะว่าใส่แว่นกันแดด สิริจับหนึ่งชงสองเตะ เรียบร้อยนะคะแต้มนี้เป็นของไทยนะคะ ตอนแรกก็ยืนร่มอยู่นะทำไมตอนนี้เริ่มแดดอีกแล้ว แปดห้าค่ะพม่านำอยู่ โอ้โห ลูกนี้พม่าเสิร์ฟ ace นะคะ เสิร์ฟดีมากนะคะ เราไม่ได้เปิดเลยนะลูกนี้เสิร์ฟขวาสุดเลย ไม่คิดว่าจะลงนะเป็นลูกนี้ต้องยอมเขาจริงเขาเสิร์ฟสวยมาก พม่านำไปที่เก้าต่อห้าค่ะ เสิร์ฟลูกที่สองนะของพม่า ลูกนี้พี่โน่เตะดีนะคะ เป็น point ของไทยนะค่อยๆตามมาทีละแต้มนะคะพม่ายังได้เสิร์ฟอีกแต้มหนึ่งนะคะ ก่อนจะเปลี่ยนเสิร์ฟนะคะ เป็นพี่หลีเสิร์ฟนะคะ แต้มอยู่ที่เก้าต่อหกค่ะ เสิร์ฟดีเปิดขวาชงซ้ายสวยด้วย ปาดมาเบาๆ จับหนึ่งสอง โดดฟาด โอ้โห โอ้โหลูกนี้ต้องยอมเขาเลยนะ ไม่คิดว่าจะฟาดลงนะคะ ล่าสุดตีมือกันเองแล้วด้วยนะคะ พม่า ตีมือกันเองเฉยเลย เหมือนตอนพี่ต้นเวียดนามเลยนะคะกับพี่นิดที่ว่าตีกันเลย ดีใจไปนิดนึงนะคะ เอาหน่อยพี่เอาหน่อย มือตีกันนิดนึงค่ะ โอ้ตีกันดีใจไปหน่อย มือมันกระแทกกันค่ะ ตอนนี้เป็นเสิร์ฟแล้วนะคะ ไทยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะ เสิร์ฟโดยพี่หลีค่ะ แต้มตอนนี้ที่หกต่อสิบค่ะ โอ้โหลูกนี้หยอดดีนะคะ เป็น point ของไทยค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อสิบค่ะค่อยๆไล่มาทีละแต้ม เรายังมีโอกาสเสิร์ฟอีกสามครั้งนะคะ อีกสามแต้มถึงนู่น เจ็ดสิบ เสิร์ฟดีลูกนี้ point Thailand เลยนะลูกนี้ ลูกนี้เสิร์ฟออกไปนะคะ ต้องเสิร์ฟลูกที่สองค่ะ โอ้โหลูกนี้พม่าเตะแล้วทิ้งตัวนะคะ เป็น point ของพม่านะคะ เป็น set point นะคะตอนนี้แต้มตอนนี้แปดต่อสิบเอ็ดค่ะถ้าพม่าได้แต้มนี้นะคะจะจบเซตที่หนึ่งไปนะคะ แปดสิบเอ็ด เสิร์ฟดีเปิดได้อยู่ทันไหม อ่าแค่เสียไปเองนะคะ จัดที่ไทยใช่ไหมครับใช่ค่ะจัดที่ไทยนะคะจัดแข่งขันที่ลานคนเมืองนะคะตรงหน้าวัดสุทัศน์เสาชิงช้าค่ะ จัดแข่งขันตั้งแต่หน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะ จัดแข่งขันวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นะคะใครที่อยู่ใกล้นะคะสะดวกนะคะสามารถเข้ามารับชมได้นะคะ เข้าซับเข้าฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะใครอยากมาดูนักกีฬาระดับโลกสามารถมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ไทยไล่ตามมาแล้วนะสูสีแล้วทุกคน พม่าตอนนี้สิบเอ็ดสิบค่ะ ลูกนี้ปาดฉลับเบาๆนะคะปาดดีนะคะเป็น point ของไทย สิบเอ็ด เท่ากันนะคะในเซตที่หนึ่งกับเซตที่สองค่ะไม่มีแต้มดิวนะคะใครได้แต้มนี้จะเป็นผู้ชนะในเซตแรกนะคะ แต้มตอนนี้สิบเอ็ดเท่า อ่ะเป็นโอกาสปิดเกมของเรานะคะเพราะว่าเขาจะเสิร์ฟลูกสองข้ามมาเบาๆนะคะเขาใช้การเสิร์ฟด้วยหัวค่ะ พี่โนเปิดซ้ายชงขวาสวยๆอย่างนี้เตะไปสิ โอ้โห เรียบร้อยนะคะ กลับมาแซงชนะนะคะไทยแลนด์ในเซตที่หนึ่งนะคะไทยนะคะเอาชนะพม่าไปด้วยคะแนนสิบสองต่อสิบเอ็ดนะคะโอ้โหแบบ
ไฟช็อต
สิบเอ็ดไม่เกมนะคะพม่า ดีแล้วค่ะเรามาเชียร์กันต่อค่ะ พัก time out เอ้ย time break หนึ่งนาทีนะคะ
ใช่ เติมแล้วก็ทำไอเบรกอะไอเบรก คนที่ไอเบรก
โอ้ มันยิกโหดมากมันยิกแปดศูนย์เมื่อกี้ อาทิตย์นี้ไปดูได้ค่ะสามารถมาดูได้เลยนะคะเข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ วันอาทิตย์จะเป็นการแข่งในรอบแปดทีมในทุกประเภทเลยนะคะทั้งประเภท คู่ชายคู่หญิงแล้วก็คู่ผสมค่ะ เกือบไปแล้วใช่ค่ะเกือบไปแล้วโอ้โห กองเชียร์ก็พอกองเชียร์นะสิบเอ็ดเท่า สุดยอดครับผมขอบคุณค่ะ ร้อนไหมคะ กลับไปน่าจะเป็นอีกคนนึงนะคะเพราะว่าดำ
ใช่ใช่ ดำกว่าเดิมอีก
ดำกว่าเดิมใช่ เปรี้ยวยังไม่คืนเลยค่ะดำอีกแล้ว
เนี่ยเราเราเรากดตาม เหลืองแล้วกดตรงนี้
น่าจะร้อนมากๆเจอแดดไทยใช่ค่ะไม่ใช่แค่เขานะคะเราก็ร้อนเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่ จะมาดูการแข่งขันนะคะ ให้เตรียม ร่มเตรียมพัดลมมาด้วยนะคะเพราะว่าอากาศร้อนมากเลยนะคะถ้าฝนไม่ตกก็ร้อนมากเลยนะคะ
มันจะมันจะขึ้นไทยตอนนี้ไทย
รอบนี้อโปมาบอกมาค่ะอยู่อีกสายนะคะ
ไทยก็กดขวา
พี่เอาอโปคู่มาเล็กใช่ไหม ใช่ผู้ชายอโปคู่มาเล็กบัญชีคู่คาร์ดนะคะนี่นะคะ